สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังแล้ว Get Podcast ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับการเดินทางในชีวิตของพวกเราทุกคน นั่นคือการยืนอยู่ข้างตัวเอง หรือ be for yourself ครับ ฟังดูอาจจะเรียบง่ายนะครับ แต่ในความเป็นจริง การที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนปฏิบัติสิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเอง หรือแม้แต่การใช้ชีวิตในแต่ละวัน สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือ การที่เราต้องอยู่ข้างตัวเองให้ได้ก่อนครับ ไม่ใช่การต่อต้านคนอื่นนะครับ แต่เป็นการสนับสนุนตัวเองอย่างแท้จริง เป็นการเลือกที่จะอยู่เคียงข้างความรู้สึก ความต้องการและความฝันของตัวเราเอง สำหรับหลายคน เรื่องนี้มันยากกว่าที่คิดนะครับ อาจเป็นเพราะว่าเราถูกเลี้ยงดูมาให้คิดว่าตัวเองไม่สำคัญเท่าคนอื่น เสียงเล็กๆ ในหัวอาจจะคอยบอกว่าเราไม่ดีพอ หรือความต้องการของเรามันไม่สำคัญเท่าของคนอื่น หรือบางทีเมื่อเราพยายามที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองในอดีต เราก็อาจจะเคยถูกขัดขวาง ถูกปฏิเสธ หรือถูกทำให้ล้มเหลวจนรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจที่จะทำเพื่อตัวเองอีกต่อไป หรือลึกๆ แล้วบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรที่จะมีความสุขด้วยซ้ำไป ความรู้สึกเหล่านี้มันเหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น คอยกั้นเราไม่ให้เข้าข้างตัวเองอย่างเต็มที่ มันคอยกระซิบว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว หรือการใส่ใจความต้องการของตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราเป็นเพื่อนที่ดีให้กับใครสักคน เราทำอะไรบ้าง เราให้กำลังใจเมื่อเขาพลัดพลั้ง เราปลอบโยนเมื่อเขาเสียใจ เราปกป้องเขาจากคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ดี เราพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของเขาอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสิน และเราอยากเห็นเขามีความสุข ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำใช่ไหมครับ คำถามคือ แล้วเราล่ะครับ เราเป็นเพื่อนแบบนั้นให้กับตัวเองหรือเปล่า เราให้กำลังใจตัวเองบ้างไหม เวลาที่ทำผิดพลาด หรือเราซ้ำเติมตัวเองเป็นอันดับแรก เราปลอบโยนตัวเองเป็นไหมเวลาที่เจ็บปวด หรือเรากลับเลือกที่จะกดทับความรู้สึกนั้นไว้ เราปกป้องตัวเองจากความคิดลบๆของตัวเอง หรือจากคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ของคนอื่นหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ หรือไม่แน่ใจ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า เราตำหนิตัวเองเร็วเกินไปไหมเวลาที่รู้สึกว่าทำได้ไม่ดีพอ เรามองข้ามสิ่งดีๆที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันไปหรือเปล่า แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม หรือเราอาจจะลังเลที่จะปกป้องตัวเองจากการถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ไม่กล้าที่จะยืนยันสิทธิ์ของตัวเอง หรือไม่กล้าที่จะบอกคนอื่นถึงความต้องการที่แท้จริงของเรา เพราะกลัวว่าจะถูกมองไม่ดี หรือกลัวว่าจะสร้างความขัดแย้ง หรือบางทีเราอาจจะยอมจำนนต่อความเจ็บปวด ความทุกข์ใจของตัวเองเร็วเกินไป คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทน หรือช้าๆเกินไปที่จะทำสิ่งต่างๆ ทั้งในความคิดของเรา และในการกระทำในโลกภายนอก เพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่า การจะช่วยเหลือคนอื่นได้ เราต้องเสียสละตัวเองก่อน แต่จริงๆ แล้วลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเองยังดูแลตัวเองไม่ได้ ยังไม่สามารถยืนอยู่ข้างตัวเองได้อย่างมั่นคง เราจะมีพลังงาน มีเรี่ยวแรง มีสติปัญญาที่แจ่มใสพอ ที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนได้อย่างไร การดูแลตัวเอง การยืนอยู่ข้างตัวเอง จึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งของการปฏิบัติธรรม หรือการพัฒนาตนเองในทุกๆ ด้าน มันคือการเริ่มต้นด้วยการอวยพรให้ตัวเองมีความสุข ขอให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ เป็นการอนุญาตให้ความโศกเศร้า ความต้องการและความฝันของเรามีความหมายกับตัวเราเอง เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว สิ่งดีๆ ที่เราทำเพื่อตัวเองมันจะมีพลัง มีความหมาย และส่งผลกระทบที่แท้จริงครับ แล้วเราจะเริ่มต้นยืนอยู่ข้างตัวเองได้อย่างไรบ้างล่ะครับ มีวิธีง่าย ๆ ที่เราสามารถฝึกฝนได้ในชีวิตประจำวัน ลองถามตัวเองวันละหลาย ๆ ครั้งดูครับว่า ในสถานการณ์นี้ ฉันกำลังยืนอยู่ข้างตัวเองหรือเปล่า ฉันกำลังมองหาและทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองอยู่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าผลประโยชน์สูงสุดของตัวเองนั้น บ่อยครั้งก็มักจะรวมถึงผลประโยชน์สูงสุดของคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ช่วงเวลาที่ดีที่จะถามคำถามนี้กับตัวเองก็คือ 1. เมื่อคุณรู้สึกไม่ดี เช่น เศร้า เจ็บปวด กังวล ผิดหวัง รู้สึกถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ขับข้องใจ เครียด หรือหงุดหงิด การหยุดและถามตัวเองในภาวะเช่นนี้ จะช่วยให้เรามีสติ และไม่ไหลไปตามอารมณ์ลบๆ จนทำร้ายตัวเองมากขึ้น 2. เมื่อมีใครบางคนกำลังผลักดันให้คุณทำอะไรบางอย่าง การถามตัวเองจะช่วยให้คุณตรวจสอบได้ว่า สิ่งนั้นสอดคล้องกับความต้องการและคุณค่าของคุณจริง ๆ หรือไม่ หรือคุณกำลังจะทำไปเพราะความเกรงใจหรือแรงกดดัน 3. เมื่อคุณรู้ว่าคุณควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แต่คุณกลับไม่ได้ทำมัน เช่น การยืนยันสิทธิ์ของตัวเองกับใครบางคน การมองหางานใหม่ที่ท้าทายและเติมเต็มกว่าเดิม หรือการเลิกพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่น การสูบบุหรี่ การถามคำถามในสถานการณ์เหล่านี้ จะช่วยกระตุ้นให้คุณลงมือทำในสิ่งที่ควรทำ ในช่วงเวลาเหล่านี้หรือในช่วงเวลาอื่น ๆ ทั่วไป ลองใช้วิธีการเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างการยืนอยู่ข้างตัวเองครับ เริ่มต้นด้วยการลองนึกถึงความรู้สึกเวลาที่เราอยู่กับใครสักคนที่ใส่ใจเราจริง ๆ คนที่รักและหวังดีกับเราอย่างไม่มีเงื่อนไข อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสนิท ครูบาอาจารย์ หรือใครก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและเป็นที่รัก การระลึกถึงความรู้สึกนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณสำคัญและมีค่าพอ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการยืนอยู่ข้างตัวเองครับ ให้ความรู้สึกนั้นมันซึมซาบเข้ามาในใจของคุณ จากนั้นลองระลึกถึงความรู้สึกเวลาที่เราอยู่ข้างใครสักคนอย่างเต็มที่ดูบ้างครับ อาจจะเป็นลูกหลานของเรา สัตว์เลี้ยงแสนรัก หรือเพื่อนสนิทที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ ลองสังเกตแง่มุมต่างๆ ของประสบการณ์นั้นให้ชัดเจนนะครับ เช่น ความภักดีที่เรามีให้เขา ความห่วงใยอย่างสุดซึ้ง ความอบอุ่นที่เราส่งไป ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขา หรือการที่เราพร้อมจะออกหน้าปกป้องเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้ความรู้สึกของการอยู่ข้างใครสักคนนั้นมันแผ่ซ่านเข้ามาในความตระหนักรู้ของเราให้เต็มที่เลยครับ ลองปรับเปลี่ยนท่วงทางร่างกายของเรา ให้สอดคล้องกับความรู้สึกสนับสนุนและปกป้องนั้นดู อาจจะนั่งหรือยืนตัวตรงขึ้นเล็กน้อย อกผายไหล่ผึ่งขึ้นอีกนิด นี่คือการที่เรากำลังเสริมสร้างประสบการณ์ของการอยู่ข้างใครสักคน โดยอาศัยสิ่งที่เรียกว่า embodied cognition หรือการรับรู้ผ่านร่างกาย ซึ่งเป็นระบบประสาทรับความรู้สึก และการเคลื่อนไหวในสมองของเรา ที่รองรับและก่อรูปความคิดและความรู้สึกของเรา การทำเช่นนี้จะช่วยให้ความรู้สึกนั้น มันชัดเจนและทรงพลังมากขึ้นครับ ต่อไป ลองระลึกถึงช่วงเวลาที่คุณต้องเข้มแข็ง มีพลัง กล้าหาญหรือมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อตัวคุณเองบ้างครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ง่าย ๆ อย่างเช่นการออกกำลังกายในช่วงสุดท้าย ที่คุณต้องใช้พลังใจทั้งหมดที่มีเพื่อทำให้สำเร็จ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหนีจากอันตรายร้ายแรงบางอย่าง หรือต้องลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับคนที่น่าเกรงขาม หรือการที่คุณต้องพากเพียรอย่างหนักเพื่อทำโครงการใหญ่ ๆ ให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน เหมือนกับข้อที่แล้วครับ ให้คุณเปิดรับประสบการณ์นั้นอย่างเต็มที่ และปรับร่างกายให้สอดคล้องกับความรู้สึกนั้น เพื่อให้มันเป็นจริงมากที่สุดสำหรับคุณ และเพื่อเป็นการกระตุ้นและเสริมสร้างเครือข่ายเซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเข้มแข็งนั้น ให้แข็งแรงมากขึ้น ลองมองเห็นตัวเองในวัยเด็กครับ เป็นเด็กน้อย น่ารัก อ่อนโยน บอบบาง และมีค่า ลองส่งผ่านทัศนคติของความภักดี ความเข้มแข็ง และความห่วงใยแบบที่คุณมีให้คนอื่น ไปยังเด็กน้อยคนนั้นที่เป็นตัวคุณในอดีต คุณอาจจะหารูปถ่ายของตัวเองตอนเด็กๆ มาพกติดตัวไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วหยิบขึ้นมามองเป็นครั้งคราว เพื่อเตือนตัวเองถึงความบริสุทธิ์และความต้องการการดูแลของเด็กน้อยคนนั้น แล้วลองจินตนาการว่า คุณมีความรู้สึกและท่วงทางของความภักดี ความเข้มแข็งและความห่วงใยแบบเดียวกันนั้น เพื่อตัวคุณเองในวันนี้ในปัจจุบันขณะด้วย ให้ความรู้สึกนั้นมันโอบอุ้มตัวคุณในตอนนี้ไว้ มีสติรับรู้ถึงความรู้สึกในร่างกายของคุณเวลาที่คุณกำลังยืนอยู่ข้างตัวเองอย่างแท้จริง มันรู้สึกยังไง อาจจะรู้สึกอบอุ่น มั่นคง มีพลัง หรือสงบ เปิดรับและส่งเสริมความรู้สึกนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สังเกตหากมีความรู้สึกต่อต้านใด ๆ เกิดขึ้น เช่นความรู้สึกผิด ความรู้สึกไม่คู่ควรหรือความกลัว แล้วพยายามปล่อยวางความรู้สึกต่อต้านเหล่านั้นไปอย่างอ่อนโยน จากนั้น ถามตัวเองด้วยความชัดเจนว่า เมื่อฉันยืนอยู่ข้างตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันควรจะทำในสถานการณ์นี้ คำตอบที่ได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่สุด หรือสบายที่สุดเสมอไป แต่มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดสำหรับคุณในระยะยาว และจากนั้นก็ลงมือทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม มีบางสิ่งที่อยากให้คุณจดจำไว้นะครับ การยืนอยู่ข้างตัวเองนั้น หมายถึงว่า คุณใส่ใจตัวเองอย่างแท้จริง คุณปรารถนาที่จะรู้สึกมีความสุข แทนที่จะกังวล เศร้า รู้สึกผิด หรือโกรธ คุณต้องการให้ผู้คนปฏิบัติกับคุณอย่างดี แทนที่จะปฏิบัติอย่างไม่ดี คุณต้องการช่วยเหลือตัวเองในอนาคต คนที่คุณจะเป็นในสัปดาห์หน้า ปีหน้า หรือทศวรรษต่อไป ให้มีชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มันคือการลงทุนในความเป็นอยู่ที่ดีของตัวคุณเอง ประสบการณ์ของคุณ ทั้งความคิด ความรู้สึก การกระทำในแต่ละขณะนั้น มีความสำคัญนะครับ ทั้งต่อประสบการณ์การใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะ และต่อร่องรอยที่ยั่งยืนที่ความคิดและความรู้สึกนั้น ทิ้งไว้ในโครงสร้างสมองของคุณ ทุกสิ่งที่เราคิด รู้สึก และทำกำลังหล่อหลอมตัวเราในอนาคตอย่างต่อเนื่อง เป็นศีลธรรมและเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความสุภาพ ความเคารพ ความเห็นอกเห็นใจและความเมตตา คำว่าผู้คนนั้นรวมถึงตัวคุณเองด้วยนะครับ คุณมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนอื่น ความคิดเห็น ความต้องการและความฝันของคุณก็มีความสำคัญ และมีจุดยืนเท่าเทียมกับคนอื่นในโลกนี้เช่นกัน อย่าลดทอนคุณค่าของตัวเองลงไปนะครับ และสุดท้าย เมื่อคุณดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้ว คุณก็จะมีสิ่งดีๆ มากมายที่จะมอบให้กับผู้อื่นได้ ตั้งแต่คนใกล้ชิดรอบตัวคุณไปจนถึงโลกทั้งใบ เหมือนกับการเติมน้ำในแก้วของตัวเองให้เต็มก่อน เมื่อแก้วของเราเต็มแล้ว
เราจึงจะสามารถแบ่งปันน้ำนั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างไม่ขาดพร่อง การยืนอยู่ข้างตัวเองจึงไม่ใช่การเดินทางที่สิ้นสุด แต่เป็นการฝึกฝนที่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ และเมื่อคุณเชี่ยวชาญในการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความหมาย ความสุข และพลังใจที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างแน่นอนครับ เริ่มต้นจากวันนี้ จากขณะนี้ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าฉันกำลังยืนอยู่ข้างตัวเองหรือเปล่า แล้วก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้น ด้วยความรักและความเข้าใจในตัวเองนะครับ
สำหรับวันนี้ฟังและเก็ตพอดแคสต์ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ